กราบสวัสดีท่านผู้ชมสุดที่เดิมสุดที่รักนะฮะท่านผู้ชมจ้ากราบสวัสดีท่านผู้ชมสุดที่เดิมสุดที่รักนะฮะท่านผู้ชมจ้าเจอก,กันกับดิฉันอีกกรวนะดาเวลาท n ้ v ผู้ชมจ้าก,กับช่องไอ้กบสตร,รอว์นั่นเองจ้าเจอกันทุกๆวันเวลา16.45นา,า,นา,าทีของทุก,นาาก,กันนะจักเนส่าสวันนี้นะคะไอ้กบมาเล่นเกม เส้นทางมาจองสองก็คือมาจองสองนั่นเองนะคะท่านผู้ชมจา้าเอะนจท่านผู้ชมวันนี้นะคะวันนี้นาท่านผู้ชมจา้าวันนี้นะคะไอ้กบกลับมาเล่นมาจองสองอีกแล้วจา้าเพราะที่สุดคิดถึงเกมนี้สุดๆไปเลยจยังน้นงมจา่าคิดถึงกันรเป้านะคะ,ะคะุณแม่จ่ามามาเริ่มกันเลยนะวันนี้มีเป็ดอยู่ที่387บบาท 387บาทมาหลุนก็สิว่า 370... ร 3, 8อบาทจะแตกเท่าไรบ้างหร่งสบบาทออโต้สัก50าออโต้ไปเลยจับมารลุนกันเลยนะตรงนี้จับมาเรื่อนปเลยาท่าน้ชมจ้าต่อฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดซับสไครเป็นกำลังใจให้อ้กบคนดีแล้นะท่้ชมจ้ากดกระดิ่งเพื่อไม่ห้พลาดิปใหมใหม่ของช่องไอ้กบสแควแล้วนะท่านผู้จ้าฝากเป็นกำลังใจให้อ้กกดกรดนเพื่มีแล้นะานชมจ้า มาจะฟรีเกมเดียวต่อแค่ตัวเดียวตอนนั้นมากจริงๆเลยตรงนี่าาเลยซื้องเล่สองก็คือก็คือหนึ่งเลยเลยมันแบบฟรีเกมแค่สามตัวเท่านั้นแล้วมีสิทธิ์ที่จะฟรีเกมบ่อยมากทุกคนน่าจะรู้แล้วมันก็ฮิตเป็นเกมฮิตตลอดกาลมีสามเกมที่ฮิตตลอดไปคือมาจองเลยลสอง,งแล้วก็สาวทันสาวทันแล้วก็แมวนำโชคที่มีกลุ่ม สามเกมนี้ก็คือแปดฮิตฮอตฮิตตลอดากาจุนา้ชม่งก,ก็ยังฮอตเหมือนเดิมนะไตก็ได้ขับรล้วได้ดูได้ชม่วกลางมาเลิมกันแ่นอนชมมาลิมกัน่นอ้มาม,มา,า,อมา,มมา,าโอ้มา,มาอันนี้น มาเอาหน่อยเอาหนอยเอาหน่อยคากวิตาหตดรอบสุดท้ายแล้วมันลุ้นไปสิว่าจะแตกปังหรือเปล่ามาโอ้โหได้หนึ่งร้อยสิบเก้าบาทกับเงินรางวัลรวมนะคุณวิสาปังสุดๆไปเลยจ้ามาลุ้นกันต่อลุ้นกันต่อนะคหน่อยจ้าสี่สิบสี่รอบนี้จะแตกปังหรือเปล่าจะแตกปังหรือเปล่ามาลุ้นกันเลยนะค่ะท่านผู้ชมจาาังบักลุ้นกันเลยนะคารดำเผู้ชมมา

โอ้โหได้เงินเรางก้อนโตอยู่ที่2 6 6ร้อยหกสิบหกาจุดสตางค์แตกบางสสดตไว้อยู่นะน้ามาลุ้นกันต่อลุ้นกันต่อเรานุ้จาลุ้นเงินต่อรานี้ามามามาสามสิบสามรอบสุดท้ายมาลุ้นกันจะ่าจะแตกบางแล้ครับ คิดนี้สร้างมาเพื่อความสนุกความบันเทิงนะคะเด็กคนไหนที่ต่ำกว่า18ปีไอ้กบไม่แนะนําให้ทําตานะคะท่านผู้ชมจ้าดูเพื่อความสนุกความบันเทิงได้นะครแต่ไม่แนะนําให้ท,าทําตานะคะท่านผู้ชมจ้ะไม่แนะนําให้ทําตานะคะท่านผู้ชมจ้ามาลห้นกันต่อเลยค่ะท่านผู้ชมก็าจะตอบฟังแต่ช่างโดยป้าน,นะคะท่านผู้ชมจ้ามามาโอ้โหมา ฟรีเกมอีกสักรอบหนึงแล้วหรือเปล่ารอบที่สองก็ฟรีเกมกแตกเลยป่ะมาุ้นกันสิมาลกนสิว่ารฟรีเกมกแตกหรือเปล่ามาไม่เลยชุมงสสุดมา่ไนม่ชุมชามาแา่ไหนม่ชุม,ชมา มาแต่จะไม่ชมจาดนะมามาตึงต<า>ึ๊งตึงตึังตงตังตึงตังตึงตัง

เอาสิบาบาทใจกันนักชมจ้าก็คือได้อยู่ได้อยู่เกือบร้อยแลยนชมได้ข้าวเมือหนึ่งเลยนะคะนะคะงสิบาบาทแมันสดๆเลยนชมจ้าหยือเงต่อหรือเงต่อจะฟรีเกมดีไหมฟรีเกมเลยมาจริงๆใจนักชมจ้าฟรีเกมมาใจนักชม้าแป้งสดๆ

หกร้อยมแตกบ้างสุดๆกับนาฬนกาวันก้อนกลางบางสุดสด,สดสุดๆเสดไม่อยู่เลยค่ะแราลุนจะเส่าจะแตกไปนแล้วเป่ามา กับเงินรางวัลซูเป,ปอร์เมกากอรที่9 9 11, 8, 2 0หมัดแต่ฟังซูเนเรอร์ับกนาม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 แมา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 มมาามมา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 มมามามาามมัน,นา กังไอ้กบอยู่ทีก็เอาไป่ะไอ้กบอยู่ทีอ่าผิตชว่โอ้โห้งานรามันซ์เปอร์เไมกาวิธีสี่อยเออห้าร้อยสี่สิบบาทแต่บังสุดแ่งานทดต่ผลิ็ถเพื่อตัวโอ้หเมื่อหนงหนึ่งแก็จะมาหารอบสุดท้ายเ่ยชิว่าจะแตกต่ารือเปล่ามัรือไม่ต่งานที่ช Một mọi người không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  người không 270บาทนะกับเงินรางวัลก้อนโตนะคุณผู้ชมมามามร้อย,อยิบตาเดีวจะแตกบางเลยปะมาเดินแนต่อเลยคุณผู้ชมมา เวียดนามเวียดนามเวียดนาะโอโหมันมนมนมนงนรงางวัลต้้งตวบานึ่งมื่นเารแดสิบห้าสิบาทแตกปังสุดๆเลยละจากคุณพี่จ๋าแตกปังสุดๆเลไลจคุณพด่จ๋นคลิปนี้ไอ้กรบราไปก่อนดีกว่าน,นะทุกผู้ชมจ๋าทุนแค่หลักร้อยแตกไปแล้ว1นึ่งมืาม ห3าบาทแตกบางสุดๆไปเลยนะคะนู้ชมจ๋าเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้อ้กบคนนี้ได้นะคะกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของช่องไอ้กบสตารด้วยนะคะฝากเป็นกำลังใจให้อ้กบคนนี้ได้นะคะนู้ชมจ๋าเจอกันใหม่คลิปน,นะคะ่ะคลิปนี้ขอลาไปก่อน,นะะ่ะขอบคุณและสวัสดีคะ่ะบ๊ายบาย